สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม คลิปนี้พามาดู สองเจ้าล็อกกี้สุดหล่อนะครับผม ระหว่างเจ้ายอดอัศวินแล้วก็ เจ้าล็อกเขียวเสียนายนะครับแคนดงดัมซิ่ง โอ้โหท่อดังลั่นเลยครับ ใครจะแรงกว่ากันนะครับระหว่างสองคันนี้ ในสังกัดของ โชคสุวารีนะครับ ทีมงานโชคสุวารี ที่ฝายแค่ฝายสะบัวครับ บ้านสะบัวตำบลสะบัว แคนดงบุรีรัมย์ครับ เปิดหัวที่แคนดงดัมซิ่ง เจ้าล็อกกี้สีเขียวคันนี้ นะครับเทดินเสร็จแล้วลงไปแล้ว เจ้ายอดอัศวินครับลงไปใส่ดินอยู่เสี่ยมอสนะครับเป็นคนขับ ไอ้หนุ่มสุดหล่อจาก กระสังบุรีรัมย์ หน้างานก็จะมีรถไถคูโบต้าครับ ใส่ดินอยู่นะครับ มาแล้วครับ เจ้ายอดอัศวิน ตบท้ายแน่นๆครับ เรียบร้อย มาแล้วแคนดงดั้มซิ่ง เสียนาย ไม่รู้พี่ตูนหายไปไหนนะครับ สำหรับวันนี้ เห็นวิ่งกันอยู่2คัน ชุดนี้ก็จะเป็นชุดรับจ้างนะครับผม ทั้งไมโครทั้ง6ล้อ โอ้โห ท่อดังลั่นเลยครับ ส่วนอีก2คันนะครับ ก็จะเป็นชุดของผู้รับเหมา ซึ่งก็รับเหมางานโดยตรงครับ ส่วนชุดของโชคสุวารีนี่ก็ รับจ้างเป็นรายเที่ยว สบายๆครับ เอาดูกันแค่นี้พอครับ บรรยากาศ สบายๆครับ เดี๋ยวตามกันต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ